แยกอะไรนะตรงนี้แยกนาดีนาดีโอ้หนองดี หนองดีหนองดีแล้วไปขับรถกับเขา แล้วทำหน้าทำตา ฮะ ชอบ เอาดูมือจับพวงมาลัยดูมือดูมือนั่นแหละหมุนหมุนหมุนนะหมุนพวงมาลัยด้วย เอ๊ะ เออเขาให้นั่งด้วยนะ อ๋อ นั่ง
งอนต่างหาก
นั่งแบบกล้ากลัวกลัวเด้กลัวเขากลัวเขาตวาด
ตอนแรก ดู ไปงอนอยู่ฝั่งนู้นฝั่งซ้าย เอามือจับตรงนี้ได้แล้วก็กุมขมับไป
นั่นแน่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  นั่นแน่แน่ไปไหนนี่จะไปไหน โชเฟอร์นะ
เอาจับดีๆ
อ๋อ โชเฟอร์ โชเฟอร์โชเฟอร์ไปเที่ยวทางไหนโชเฟอร์
ไหนสามชา ไหนสามชาให้พ่อฟังหน่อยดิ
ไปเที่ยวทางไหนโชเฟอร์
ไหน สามชาดิ สามชายังไง
โชเฟอร์
ฮะ กดสามชายังไง
อะไรอะไร <laughs> ทำยิ้มแบบว่า อายอายเขินเขิน ว้าวปั๊มเชลนี่ใหญ่เว้ย
ลูกเชลที่นอนไง
ดูก็ยิ้ม ได้นั่งจับพวงมาลัยได้ยิ้มเอา โอ้ยชลบุรีชลบุรีอยู่ตรงไหน ฮะ
ใครย้ายชลบุรีไปไว้ไหน
เอ้ยไปเรื่อยๆถึงกี่โมงชลบุรี มีโชเฟอร์ขับให้แล้วเอ้ยสบายเนาะ เนาะ
บางครั้ง
โชเฟอร์ขับนะ
บางครั้ง เอฟ ซี บีบเตรมาไม่ได้บีบนะอังเปานอน
อย่ามั่ว ไม่ต้องมามั่วหรอก น้ำปลานะ แบบน่ะ ใช่ไหม เออเหมือนจะคุย จะคุยด้วยนั่น ดูอ่ะไปนั่งขับรถแล้วก็นั่งทำเฉยนิ่งเลยนะ มือก็จับพวงมาลัย เกิน เดินทางกันต่อค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ เพิ่งจะผ่านแยก หนองดีมานะคะ แยกหนองดี เอ้ยตลอดทางอะ แตร ทักทายกันดีมาก ก็ก็ดีนะคะ มิตรภาพเจอกันทักทาย บางแต่บางครั้งเราไม่ได้ตอบกลับก็ อ่า ขออภัยด้วยนะคะ